หักปากกาเซียน โอ๊ต ณรัณวัชร์ เพียคำเมือง คว้าตำแหน่ง Man Hot Star Thailand สองพันยี่สิบสาม เปิดศักราชรูปแบบการแข่งขันใหม่ของ Man Hot Star Thailand ยิ่งใหญ่แปลกใหม่อลังการกับการประกวดในรูปแบบเรียลลิตี้ตลอดการเก็บตัวและรอบตัดสินที่จัดขึ้นไปเมื่อค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Ultra Arena Hall at Bravo BKK เริ่มการประกวดด้วยการเปิดตัวผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบเก้า คน ที่มาในธีมเพลงประจำการแข่งขันอย่าง One Night Miracle พร้อมแสดงความสามารถในด้านการเป็นไอดอล ตามด้วยการประกาศรายชื่อผู้เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายที่มาในชุด sportswear และ สิบ คนสุดท้ายในชุดสูทสุดเท่จากผู้ให้การสนับสนุน และเข้าสู่รอบแสดงทัศนคติเพื่อเข้าสู่การประกาศ สาม คนสุดท้าย ซึ่ง สาม คนสุดท้ายจะถูกตัดสินด้วยการตอบคำถามเพื่อหาตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปเวทีระดับนานาชาติต่อไป และช่วงที่บีบใจคนดูด้วย สาม คนสุดท้ายล้วนมาจากสายการแข่งขันที่แตกต่างกัน ทั้งมังกรสิทธิพร พิญญโชติ บอสเชษชนกสุรทิพย์ โอ๊ต ณรัณวัชร์ เพียคำเมือง ก่อนที่จะเฉือนกันด้วยการตอบคำถาม จึงทำให้โอ๊ต ณรัณวัชร์ เพียคำเมือง คว้าตำแหน่ง Man Hot Star Thailand สองพันยี่สิบสาม ไปครองค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นมากก็ยังตื่นเต้นไม่หายคือแบบน้ำตาคลอบนเวทีด้วยก็ ขอบคุณ ทางกองประกวดที่ให้โอกาสโอ๊ตขอบคุณทางทีมงานขอบคุณทุกท่านที่แบบให้โอกาสโอ๊ตจริงๆเห็นศักยภาพในตัวโอ๊ตนะเพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่โอ๊ตบอกครับโอ๊ตลบคำสบประมาทของทุกคนเลย จากที่แบบเด็กที่ไม่มีความสามารถเขาบอกว่าเป็นเด็กไม่มีความสามารถโอ๊ตมาเวทีนี้โอ๊ตทำให้ทุกคนเห็นทุกคนเห็นว่าโอ๊ตทำได้โอ๊ตร้องได้โอ๊ตเต้นได้โอ๊ตแสดงได้ แล้วโอ๊ตก็เชื่อในสิ่งที่โอ๊ตทำเสมอมาวันนี้มันเป็นสิ่งที่แบบพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากๆอย่างที่เคยบอกตอนรอบ speech ครับวันนี้ถ้าเกิดว่าครอบครัวดูอยู่ เขาก็น่าจะแบบภูมิใจในตัวเรา
อืม
โอ้ยไม่ร้องพอแล้ว
สุดยอดเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ดีแล้วแสดงความยินดีล่วงหน้ากับน้อง
ก็แบบยินยินดียินดียินดีให้กันครับก็ตื่นเต้นสุดๆครับเพราะ <chuckles> เพราะว่าก็พยายามเอ่อเหมือนเหมือนกันครับเพราะว่าก่อนก็ได้คำถามเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าความไม่สมบูรณ์แบบก็มาด้วยเหมือนแบบว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดเช่นกัน อ่า
เหมือนเป็นเหมือนตัวเราเนาะทุกคนมาแบบ
ใช่เป็นเหมือนเหมือนตัวตัวเราเองคือแบบว่าเราแบบว่าพยายามหาหลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อเติมให้ตัวเองขึ้นมาจนถึงในจุดๆนี้ได้
ใช่
ผมผมเคยผ่านเวทีมาเยอะครับ แต่ผมเป็นคนที่ตอบคำถามไม่ค่อยได้เลยครับ แต่พอผมมาเวทีนี้ เอ้า ได้เฉย เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมเริ่มมีสติแล้วครับ
อ่า
อื ม
ผมผมจึงเอาไปบอกไงครับว่าเออการที่เรามีสติ คือเป็นที่หนึ่งครับ ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากครับ
วันนี้น้อง
จนพี่ได้บอกบอกว่า เออใจเย็นๆนะน้อง
น้องน้องบอกหลังเวทีตลอดว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือแบบ
ใช่ตื่นเต้นมากผมเกือบร้องแล้วบางครั้งนะตื่นเต้นมาก
ใช่
ความรู้สึกผม มาได้เท่านี้ก็ภูมิใจแล้วครับ
ภูมิใจในตัวน้องๆทุกคนครับ ก็เอาจริงๆเห็นตั้งแต่แบบตอนเข้ามาเนาะที่แบบเข้ามาในกองเก็บตัวกันก็คือทุกคนเริ่มจากการที่เอาจริงทุกคนเริ่มจากหนึ่งทุกคนหมดเลย เพราะว่าเอาจริงมาตรงนี้ไม่ได้มีใครเต้นเก่ง ร้องเก่ง หรือโมเดลเก่ง หรือ acting เก่งอะไรเลยครับ พวกเราแบบ อยากจะบอกว่าพยายามกันมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่แบบทำให้เรารู้ว่า ณตอนนี้ความพยายามยังไม่เคยทำร้ายใครเลยครับจริงๆ
ส่วนผมนะครับ ตอนมาแรกๆก็ไม่มีความมั่นใจแล้วก็เวทีนี้ได้แบบ พัฒนาความสามารถของผมอย่างก้าวกระโดดจริง ๆ ครับ ต้องขอขอบคุณทางรายการด้วยนะครับ ที่มอบโอกาสนี้ให้ผมและทุกคนและทุกคนมี energy ดีมากแล้ว
ไม่ร้อง
<laughs> ไม่ลองใช่ไหม
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
คือผมจะถามพี่ก๊อฟตลอดถ้าแบบมีอะไรน่าสงสัยเอ้ยมีอะไรสงสัยหรือว่าขาดตรงไหนไหมหรือผมต้องปรับอะไรบ้าง ผมจะถามทุกคนตลอดแล้วแบบ คือแบบมันแบบและทีมงานแล้วก็ทุกคนให้ mindset ที่ดีต่อการพัฒนาต่อยอดต่อไปครับ ผมว่ามันเป็นรายการที่ดีมาก ผมคิดถูกจริง ๆ ที่มาที่นี่ครับ
ผมก็เอ่อเป็น The Best Actor ใช่ไหม Actor ใช่ไหมครับ เพราะว่าผมก็ตอนแรกอะผมไม่เคย acting เลยครับมาเพิ่งมา acting รายการเนี้ยครับเป็นรายการแรกครับ แล้วก็ฝึกฝนแล้วก็พยายามฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตามที่เอ่อเราเราที่คุณตามที่คุณครูสอนครับว่าเราต้องแก้ไขอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็จะกลับไปพัฒนาแล้วก็แก้ไขให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
ส่วนตัวแล้วผมก็ขอขอบคุณเวที Man Hot Star แห่งนี้นะครับ ที่เปิดประสบการณ์ให้ทุกคนนะครับ ที่อยากทำตามความฝันได้มายืนอยู่จุดๆนี้ครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกคนได้มาเจอกัน แล้วก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ก็สำหรับปีนี้นะครับเป็นสิ่งที่ใหม่มากสำหรับเวที Man Hot Star นะครับคือแบบทำให้เราแบบ challenge ตัวเองมาก โดยเฉพาะโอ๊ตก็คือความสามารถน้อยมาก เรามาจากศูนย์จริง ๆ เราขอคำปรึกษาจากพี่ๆพี่ก๊อฟหรือพี่ๆหลาย ๆ คนพี่ๆทีมงาน director ทุกท่านคือมาพัฒนาตัวเอง แล้วก็โอ๊ตก็พร้อมที่จะถูกส่งออกไปเวทีอินเตอร์ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่เป็นรูปแบบใหม่ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามพวกเราทั้ง เจ็ด คนด้วยนะครับ หลายคนอ่าบางคนอาจจะมีผลงานด้านศิลปิน บางคนมีผลงานเป็นนักแสดง บางคนมีผลงานเป็นนายแบบ บางคนอาจจะมีอ่าผลงานอาจจะขึ้น ad โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
เบต้านิวครบสบทุกข่าว